สวัสดีค่ะพบมาพบกันกับช่อง Mei Ing Kids Channel วันนี้ คิดว่าหนูจะมาทำอะไรเอ่ย อ่า คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะ เราให้เวลาอีก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา วันนี้เราก็จะมา อ่าเขาเรียกว่าอะไร จัดตารางหนังสือที่หนูจะเปิดเทอมวัน คือหนูอยู่โรงเรียนอนุบาลกำแพงเพชร แล้วเขาเปิดทุกโรงเรียนเนาะ เว้นราชภัฏนะคะ เปิด เอ่อ หนึ่งมิถุนาใช่ไหมคะ อ่ะ ใช่ หนึ่งมิถุนานั่นเองค่ะ วันนี้เราก็จะมาบอกก่อนนะว่าเรามีหนังสืออะไรบ้างคะ เล่มแรก เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ
สมุดพกค่ะ
สมุดพกใช่ไหมคะ นี่นะคะ คือสมุดพกของเรา มา ต่อไป อันนี้คือสมุด เอ่อ อะไรอะ Computer Science นะคะ นี่ Computer Science คือหนูชอบเล่มเนี้ย คือตอนหนูอยู่ปหนึ่งเนี่ยนะ มันยังไม่มีอ่ะ มันเปลี่ยนทุกเล่มเลยค่ะ มันไม่มีเล่มไหนเหมือนกันหมดเลยค่ะ โอเค ต่อไป เดี๋ยวเราจะวางไว้ไหนดี ห่อข้าวต้มมัดกันเนาะ ห่อไม่เป็นนะคะ เดี๋ยววางให้หนูวางไว้ตรงไหน
ก็ตรงนี้แหละลูก
โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นหนังสือ Health นี่นะ เป็นสีขาวเลย สีขาวนวลนะคะ ไม่รู้จะทำเปื้อนหรือเปล่านะคะ เพราะจุ๊บปีต้องทำเปื้อนนะคะ คือตอนอนุบาลสองหนูยังไม่ แล้วทุกคนดูกองหนังสือมันใหญ่มาก ต่อไป Reading เล่มสอง ต่อไป Grammar Grammar ของปสองนะคะ สีเขียว คือตอนที่หนูอยู่ อ่า ปหนึ่งเนี่ยนะ คือหนูเป็นสีส้มนะคะ ต่อไป reading เล่มหนึ่ง โอ้โอ มันพับ เป็น เอ่อ ที่ลาวหรือว่าตากค่ะ
ลาว ประเทศลาวค่ะ
อ๋อค่ะ อ่า ทุกคนยังไม่ทันทำอะไรเลย พับแล้ว จะไหวไหมเนี่ย นี่ค่ะ เป็นหนังสือ conversation นะคะ มี หลายคำเลยในนี้นะมันจะเป็นหนังสือเกี่ยวกับอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้นะ อ่า มีคำศัพท์ทั้งหมด สองพัน คำค่ะพร้อมกับ เอ่อ คลาสซีดีค่ะ มีซีดีด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวซีดี อ๋อซีดีอยู่เล่มเอ่อไม่รู้ค่ะ เขามีพร้อมซีดีมาให้ค่ะที่รู้ นี่ค่ะเป็นแมทค่ะเล่มอ่าแบบฝึกหัดนะคะ อันนี้เป็น คือครูสอนแมทหนูหนูไม่รู้ว่าตอนเนี้ยหนูไม่รู้ว่า เอ่อ teacher ที่จะสอนหนูนะคะคือเขา เนี่ยนะคือสอนแมทเนี่ยนะคะเขา ลาออกไปแล้วแล้วหนูก็ไม่รู้ว่าใคร ใครเขาจะมาสอนนะคะอ่ะ อันนี้คือหนังสือแมทเล่มแบบฝึกหัดอันนี้อึ๊อันนี้เล่ม เล่มอ่านเป็นเล่มแบบ เล่มอ่านนะ เล่มอ่านนะคะ นี่เป็นปฏิทินปีสอง อ่ะวาง ต่อไป science นี่ค่ะเป็นแบบฝึกหัดค่ะเล่มเล็กคือแบบฝึกหัดนะคะ นี่ เป็นแบบ ต่อไปอันนี้เป็นแบบอ่าเหมือนแมทเลยนะคะ ต่อไปคณิตศาสตร์ภาษาไทย ของคุณครูปีไม่ใช่ของคุณครูตาย้ายคุณครูแล้วนะคะ นี่นะคะเป็นแบบเนื้อหาของเทอม ไม่รู้นะคะ ต่อไปอันนี้ของเล่มเล่มสองก็ของเทอมสองอันนี้เล่มหนึ่งนี่ อันนี้เล่มสองค่ะ อันนี้เล่มหนึ่งค่ะ เล่มหนึ่งทำที่บ้านนะคะ อันนี้เล่มสองค่ะ อันนี้ มีอะไร เหมือนกันเดะเลยค่ะทุกคน โอ้พลิกไม่ได้ ต้อง จะไม่อยาก นี่ ยังต้องกอหรอกนะคะอันนี้เล่มเก่าค่ะเราดูรู้เอาเดี๋ยวหนูจะรักษาให้ดีที่สุดนะคะเพราะว่าเล่มของตอนหนูปหนึ่งอะนะมันแบบ อะไรก็ไม่รู้นะคะอันนี้วันค่ะวันละคดีเขาเรียกว่าอะไร วันละคดีนำลำนำ นี่นะคะมันก็จะเป็นแบบบทร้อยกลอนอะไรอย่างนี้ วันนี้ทักษะภาษาเป็นแบบฝึกหัดภาษาไทยคู่กับ อันนี้ คู่กันนะคะ แล้วก็เอาไว้คู่กันเนาะ อ่ะ อันนี้วันนะ อันนี้คิดเลขเร็ว ซึ่งหนูหารไม่เป็นค่ะ มันก็มีหาร หนูใครจะสอนหนูเลยนะ มันเป็นหารเนี่ยค่ะทุกคน คนดูสิคะเป็นหารค่ะ เฮ้ย หนูจะไหวไหมเนี่ย คิดเลขเร็วด้วย ยิ่งไม่ได้ เพื่อนหนูในห้องไม่มีใครหารเป็นเลยค่ะ ยกเว้นชัญญาไป search ใน Google ก็ได้นะคะก็จะมีแต่ก็ไม่เคย search นะคะ นี่ต่อไปเป็นภาษาไทย เป็น ไม่รู้เรียกกันไงคะ แต่ก็เป็นภาษาไทยนะคะ เป็นแบบฝึกหัดภาษาไทยนะคะ อันนี้การงานอาชีพเป็นแบบเรื่องการงานอย่างนี้นะคะ ต่อไปอันนี้เป็นหน้าที่พลเมือง ก็จะเป็นแบบหน้าที่ของเราต้องปฏิบัติยังไงอย่างนี้นะคะ ต่อไปอันนี้พระพุทธศาสนาเป็นแบบเอ่ออ่านหรือว่าอะไรคะ อันนี้เป็นแบบอ่านค่ะ อันนี้เป็นอ่านนะคะพระพุทธศาสนา อันนี้เป็นแบบทำค่ะใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ อันนี้เป็นแบบทำนะคะ อันนี้ประวัติศาสตร์ค่ะเป็นแบบอ่า ทำนะคะ เป็นแบบฝึกหัดได้เลยค่ะ อันนี้ ประวัติศาสตร์เป็นแบบ อ่านนะคะ นี่ สวย น่ารักของเด็กก็เป็นของเด็กกันเหรอคะ ต่อไปอันนี้สังคมศึก สังคมศึกษาค่ะ นี่ เป็นแบบทำนะคะ ต่อไปนี้สังคมเป็นแบบอ่านค่ะ ต่อไปนี้วิทยาศาสตร์นะคะทำนะคะ ใช่ไหม นี่ทำค่ะ วิทยาศาสตร์เรามีสามเล่มด้วยกันเลยนะคะ ต่อไปอันนี้วิทยาศาสตร์เหมือนกัน เป็นแบบทำเหมือนกันนะคะ โอ้โหวิทยาศาสตร์สี่เล่มเลยค่ะ ทำไมเหมือนกันเลยค่ะ อ๋อ เล่มสองเล่มหนึ่งค่ะ อันนี้ก็วิทยาศาสตร์เหมือนกันนะคะ เป็นแบบอ่า อันนี้เป็นแบบ อ่านค่ะ อันนี้เป็นแบบอ่านนะคะ อันนี้เป็นแบบทำมั้งเนาะ แบบอ่านเหมือนกันค่ะ ต่อไปนี้ S I and Friend อ่ะ คอมเมนต์มาอีกแล้วค่ะ คอมเมนต์ว่า อ๋อ เห็นแล้วค่ะ อันนี้มันเป็นภาษาอังกฤษไม่ใช่หรอเขาถามมานะคะ อ่ะ มันเป็นภาษาอังกฤษจริงๆค่ะ นี่ค่ะ มันเป็นภาษาอังกฤษนะคะ Elsa and Friend แต่ว่า แต่ว่าคือ คุณครูไทยเนี่ยนะสอนชื่อคุณครูดวงดาวค่ะ ใช่ คุณครูไทยสอน อันนี้คือทั้งหมดคือคุณครูไทยสอนหมดนะคะ เอ่อ ไม่ใช่ค่ะ <laughs> คือทุกคนอันเนี้ย ยังไม่รวมอันนี้นะคะ คือก็หนาขนาดนี้แล้ว อันนี้ S R and Friends เหมือนกัน อ่ะ ดูดิคะ มัวคือโอ้ ทุกคนหนามากเราจะวัดก่อน วัดปะล่ะ ไปเปิดเพลงไปเปิดเพลงวัดปะล่ะที่บ้านได้นะคะ โอ้ความสูงของมัน ความสูงโอ้ยสูงกว่ามือหนูอะ ก็เดี๋ยว โอ้ความยาวมันก็ยาวประมาณนี้ ไปบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะหนูต้องขอลาไปจัด ก่อน บ๊ายบาย